เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่กู ไม่ใช่กู
It was at this moment Jackson knew. He fucked up.
โอเค เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ PREBEL Channel นะฮะ วันนี้ก็อยู่ในเกม TheOutlastTrials นะครับ บางคนสงสัยว่า เอ้ย เอ้ยพี่ Resident Evil สี่ยังเล่นไม่จบเลย ทำไมมาเกมนี้ล่ะครับ <laughs> ใจเย็นๆนะครับ Resident Evil สี่ เหลือแค่ part เดียวนะครับ ยังไงผมก็ลงแน่นอนนะฮะ ใจเย็น วันนี้แบบว่าอยากเปิดหูเปิดตาลองเล่นเกมอื่นๆบ้างนะฮะ เออสำหรับในส่วนของ TheOutlastTrials นะครับ จะเป็นไทม์ไลน์ก่อนภาคหนึ่งและสองนะครับ ไทม์ไลน์จะอยู่ในช่วงประมาณยุคสงครามเย็นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดู gameplay ข้างในกันดีกว่าครับว่าจะสนุกสนานเร้าใจขนาดไหนนะครับ <laughs> อ่า ในเกมก็จะเบื้องต้นก็จะมี อันนี้เป็นห้องนะครับ เป็นห้องพักของเรา เอ่อ นี่ อันนี้จะเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าเป็น เขาสถานจำลองอ่ะ เฮ้ย เราไม่ทันเล่นเลย ทำไม <laughs> ทำไมเจอบั๊กแต่หัววัน อ่า ตรงนี้ ตรงนี้เราก็จะสามารถหาตังค์นะครับ มาซื้อตกแต่งห้องได้ นี่ติดโปสเตอร์ติดอะไร ได้ตามใจนะครับ แต่งได้ จะเลือกยังไงก็ ก็ได้ฮะ แล้วแต่ แล้วแต่เราสะดวก อันนี้ที่ผมเล่นก็คือแบบว่าแต่งมาคร่าวๆประมาณนี้นะครับ หลังจากที่มาลองเล่นไปนิดๆหน่อยๆ เออ เออ ในส่วนนี้ก็จะเป็น ในส่วนนี้ก็จะเป็นการแต่งตัวแต่งหน้าเปลี่ยนโครงหน้านะครับ <laughs> เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นมีขายยันไอคอนน่ะ เออ ไอคอนเกมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นชุดเซต อืม อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเป็นชุดแยก อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่งยังไงก็ตามนั้นนะครับ สะดวกยังไงก็เชิญนะฮะ อ่า พอเราเข้ามาในตัวเกมแล้วนะ ก็จะมีเก้าอี้ให้เรานั่งนะครับ เพื่อเข้าไปสู่เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นเหมือนแบบโลก วี อาร์ เออ เหมือนโลกเสมือนจริงอะไรแบบนี้ อ่า เรียบร้อย เสร็จปุ๊บเราก็จะเข้าในส่วนนี้ไปนะครับ แล้วก็จะไปโผล่สถานที่หนึ่งนะฮะ โอเค ในช่วงต้นเกมเราก็จะ วิ่งหาของนะครับ ต้องดูทัสด้วยนะว่าเขาจะให้ทำอะไรนะฮะนะฝั่งซ้ายบนนะฝั่งซ้ายบนเขาจะ บอกว่าให้เราทำอะไร ตอนนี้ก็จะเป็นการไล่เก็บโปสเตอร์นะครับ อ่า หาของมา ใส่ลิงก์ ใส่ลิงก์เอาไว้ใช้ชุบเพื่อนนะครับ แล้วก็อ่า อันนี้ก็จะเป็น อ่าเป็น perk ที่เราหยิบมานะครับ ก็จะ สิ่งนี้ถ้าแบบเอาปลาใส่ผีใส่คนคนไข้โรคจิตได้ก็จะ ช่วย stun นะครับทำจังหวะให้เพื่อนได้ อ่าตอนนี้เราต้องหากุญแจดวงจันทร์นะครับ แล้วก็ diamond นะฮะข้าวหลามตัด แล้วก็ดอกจิกสามดอก โอเค ไป ลุย เฮ้ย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  อะไรอะไรเย้ย ปิดก่อนนะ ปิดก่อนนะ <laughs> โอ้โห ควันเขียวเชียว อ่ะ เก็บโปสเตอร์มา ไม่รู้ใช่อันนี้หรือเปล่า อ้าว หุย เราเจออิฐแล้ว เก็บมา โอเค อิฐสามารถใช้ปลาถ่วงเวลาได้นะครับ โอเค เราเช็คตรงนี้ ไม่มีอะไร อู้อู้อู้เสียงอะไรเนี่ย โอเค ตรงนี้เป็นทาง อ้อมเฉยๆ ขวด เอาขวดมา อู้ ตรงนี้อะไร อ่า เราเจอแล้วฮะ เจอกุญแจข้าวหลามตัดแล้ว ทีนี้ก็ ยังไงดี โอเค ล้วง อื้อหือ ผมพยายามจะเลี่ยงนะครับ <laughs> พยายามจะเลี่ยงอะไรที่มันรุนแรง โอเค ต่อไปเราไปหากุญแจอื่นต่อนะครับ ชิบหาย มาเลยเว้ย มาเลยเว้ยเอ้ย สไลด์ สไลด์ มาเร็ว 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 เร็ว เล่นกัน เล่นกัน ปาใส่หนึ่งแมตช์ โอ้โห ไม่รู้สึกอะไรเลย มา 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 เออ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ทางไหน สไลด์ โอ้โห เปิดแว่นทำไมก่อน กดผิดปุ่ม ว้า ปิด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 โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้มีระเบิดนะครับ ห้ามเหยียบ เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนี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 เลยหนีเลย อ่ะ เราขายไดมอนด์กันเลย ขายกุญแจหนึ่งดอก เฮ้ย อะไร โอ้ในเลี่ยง อันนี้เลี่ยง เย้ย โอ้โห อะไรผ่านหน้าเมื่อกี้ ผมอยากลองออกไปดูอะเฮ้ย รอบนี้มีเพื่อน เพื่อนมีขวด จัดไปเพื่อน เฮ้ย ปาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่กู ไม่ใช่กู
It was at this moment Jackson knew. He fucked up.
จะโอ้โห เฮ้ย เอาคืนไปเลย คืน คืน โปรโมชั่นคืนของให้ลูกค้า <laughs> คืนกำไรให้ลูกค้า อี คนปลาไม่ใช่กูตรงไหน <laughs> เสียงใครขวามือวะ นั่นไง เฮ้ย เห็น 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 ทางเดิมเลยนี่หว่า ทางเดิม แล้วกูมาทำไมตรงนี้อีกแล้วเนี่ยฮึฮึกูมาทำไม เว้ย ตันอีก เหนื่อย เหนื่อย ไปก่อน กูไปก่อน ปิดก่อน ล็อกปิก เอามาแทนไซลิงก่อนได้ปะเอ้ย กินอันนี้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ใครทำอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน เฮ้ย กูดาวชิบหาย โอ้โห ขาวจั๊วะ มองไม่เห็น เฮ้ย เฮ้ย เอาอุ้ย โอ้โห ปลาโดนเพื่อน <laughs> ปลาโดน เฮ้ย เวรละ ทางตัน อันนี้มันทางตัน ไข โอ้ เอช พี ลดด้วย โอเค อย่ารีบ อย่ารีบ เย็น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  เย็นเย็นไว้ เย็นเย็นไว้ โอเค ทางไหนนะ โอเค ทางนู้น ไปเลย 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 เฮ้ย เฮ้ย มีหรอ มีหรอ เฮ้ย โอ้โห ตัวเบิ่ม เฮ้ย เฮ้ย วิ่ง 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 โอ้โห เรียบร้อย จบ เอ้ารอยคนหนึ่งมา โอเค <laughs> โอ้โห ได้ A คนอื่นเขาคนอื่นเขาได้ A บวกกันอะ เรา A <laughs> คะแนนโดยรวม A ลบนะฮะ <laughs> เพื่อนทำไมได้ B ลบ เพื่อนน่าจะวิ่งเล่นอย่างเดียวดูทรงนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นรายเป็นรายละเอียดนะครับ สรุปของตัวเกมที่เราเล่นไปเมื่อกี้นะฮะ ได้รับ damage สามนะฮะ แล้วก็ได้รับเขาเรียกว่าอะไรอะ ติด ภาพหลอนอะเออ หนึ่งครั้ง โอเค เท่านี้นะครับ <laughs>